ว่าเป็นการตัดสินใจโดยที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเนี่ยเราจะยึดกฎระเบียบข้อปฏิบัติข้อบังคับเป็นหลักนะครับแต่การตัดสินใจล่วงหน้าเนี่ยจะจะนิดยึดเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาในการตัดสินใจนี่คือความต่างของแบบนะครับผม ต่อมานะครับแบบที่สามก็คือการการตัดสินใจแบบคนเดียวกับการตัดสินใจแบบกลุ่มการตัดสินใจแบบเดี่ยวกับแบบกลุ่มก็ได้หรือจะเรียกเอกกับบุคคลก็ได้หรือจะเรียกกลุ่มก็ได้นะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ individual กับ collective นะครับ เราจะแบ่งประเภทของคนในองค์กรนะครับไว้อยู่ทั้งหมดสามแบบซึ่ง ทุกองค์กรจะมีคนทั้งหมดสามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับเราเรียกว่าผู้ที่ชอบหนีปัญหากลุ่มแรกนี้ก็คือเมื่อเจอปัญหาเนี่ยเขาจะไม่แก้ปัญหาเขาจะไม่กล้าตัดสินใจถึงแม้ว่าบางครั้งเขามีมีอำนาจนะครับแต่เขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่กล้าที่จะแก้ไขปัญหาซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่ามีผู้นำแบบนี้ครับแบบที่ชอบหลบเลี่ยงปัญหาเนี่ย มันจะเกิดผลเสียกับองค์กรนะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่าปัญหานั้นเนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ไขและมันทวีความรุนแรง แล้วเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันเวลาอันนี้ครับมันอาจจะทำให้ธุรกิจเนี่ยเกิดผลกระทบมากนะครับต่อมานะครับแบบที่สองก็คือพวกที่ชอบแก้ปัญหา นะครับผู้ที่ชอบแก้ปัญหานี่คือน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่จะเป็นคนในกลุ่มนี้นะครับก็คือเมื่อเจอปัญหาก็แก้ปัญหา นะครับเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นก็มาช่วยกันคิดแก้ไขปัญหาหาวิธีการหาทางเลือกประเมินทางเลือกแล้วก็ตัดสินใจเลือกว่าทางไหนเลือกดีที่สุดนะครับเหมาะสมที่สุดเกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรนะครับก็เลือกทางเลือกนั้น เจอก็แก้เจอก็แก้ไป อันสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นลักษณะแบบ ผู้ที่ เข้าข่ายที่เรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับกันไว้ดีกว่าแก้ก็คือ พวกที่ชอบค้นหาปัญหาครับคือวางแผนไว้เบื้องต้นก่อนอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างอย่างเนี้ยอย่างในมหาลัยเนี้ยครับ เราก็มีการพูดกันในกลุ่มของผู้บริหารนะครับว่าเราควรจะมีมาตรการรองรับไว้เลยว่าถ้าสมมุติว่ามีนักศึกษา มามหาลัยแล้วติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับโดยการเปิดเผยไทม์ไลน์หรือเป็นบุคลากรหรือเป็นแม่บ้านนะครับเกิดเป็นไวรัสโคโรนาขึ้นมาเนี่ยติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงบ้าง หรือถ้า คนในครอบครัวของนักศึกษาหรือบุคลากรติดมาเราจะทำยังไงบ้างนะครับเป็นแผนหนึ่งแผนสองแผนสามเตรียมเอาไว้ลักษณะแบบนี้ครับมันก็จะเข้าข่ายลักษณะของ concept ของการบริหารความเสี่ยง นะครับคือมีการประเมินมาก่อนว่ามันมีมีมีปัจจัยใดที่จะส่งผลกระทบเชิงลบกับองค์กรแล้วเราเราก็มาวางแผนมาจัดทำเครื่องมือมาจัดทำคู่มือนะครับในเรื่องของการที่จะ รองรับการแก้ไขสถานการณ์นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วครับในองค์กรจะมีคนทั้งหมดเนี่ยครับถ่วงดุลกัน ถามว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งดีไหมมันไม่ดีนะครับจะมีจะมีแบบค้นหาปัญหาตลอดเวลาเลยก็ไม่ดีเขาก็ทำงานหนักนะครับแล้วก็คิดปัญหาตลอดเวลาเลยคล้ายๆมองมาเป็นเชิงลบด้วยนะครับจะเป็นทัศนคติแบบเชิงลบนะครับ หรือหนีปัญหานี่ก็ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยนะครับองค์กรก็จะแบบล้าสมัยไม่ตัดสินใจอะไรแก้ไขปัญหาไม่ทันนะครับเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นตามมานะครับหรือเจอแล้วแก้เจอแล้วแก้เนี่ยบางครั้งมันก็แก้ไม่ทัน ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันส่งผลกระทบรุนแรงและรวดเร็ว นะครับ ถ้าจำได้ครูเคยให้ดูวิดีโออันหนึ่งครับที่เขามาพูดถึงเรื่องสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกณปัจจุบันที่เขาเรียกว่า VUCA World ครับ ที่สภาวะแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับมีความซับซ้อนไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้แล้วก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ไอ้ปัจจัยพวกนี้ครับมันจะเปลี่ยนเร็วขึ้น ฉะนั้นบางครั้งการเป็นผู้นำที่เป็นแบบชอบแก้ไขปัญหาครับมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับมันอาจจะต้องเหมาะสมกับผู้นำที่เป็นแบบชอบค้นหาปัญหามากกว่า นะครับผม ต่อมาเทคนิคการตัดสินใจแบบกลุ่มนะครับถ้าถามว่าเดี่ยวกับกลุ่มนะครับเมื่อกี้ก็พูดแล้วว่ามันมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับการตัดสินใจแบบเดี่ยวมันก็จะไปสอดคล้องกับรูปแบบการบริหารงานแบบรวมอำนาจ นะครับข้อดีก็คือตัดสินใจได้เร็วนะครับควบคุมการตัดสินใจได้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ดีเลยนะครับก็คือ รู้ว่าใครจะต้องรับผิดชอบ นะครับเช่นเราบอกว่าให้ผู้บริหารอธิการออกระเบียบมาอย่างเงี้ยครับว่าห้ามนักศึกษาเข้ามันจะต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากการตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจคนคนเดียวนะครับเรารู้ทันทีว่าใครต้องเป็นคนรับผิดชอบแต่ถ้าเมื่อก็ตามตัดสินใจแบบกลุ่มครับมันร่วมการตัดสินใจพอถึงเวลามันเกิดปัญหาน่ะคนในกลุ่มมันจะโยนกันว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนั้นนะครับอันนี้อันนี้คือข้อเสียการตัดสินใจแบบกลุ่มก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือจะใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจแล้วก็บางครั้งเนี่ยพอมาทำงานแบบกลุ่ม ด้วยความที่มันหลากหลายด้วยความที่มันมีความแตกต่างกันระหว่างบุคคลนะครับมันก็จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นด้วยนะครับบางครั้งแทนที่จะจะช่วยแก้ไขปัญหา ขององค์กรมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาระหว่างคนระหว่างกลุ่มภายในองค์กรด้วยนะครับมันก็จะมีเทคนิคหลายๆแบบอันนี้ฝากนักศึกษาไปอ่านนะครับว่าว่าแต่ละแบบมันมีเทคนิคอย่างไรบ้างนะครับผม เสร็จแล้วก็มีอีกสองแบบนะครับอีกสองแบบของการตัดสินใจนะครับก็คือการตัดสินใจที่ไม่ลงในสไลด์ก็คือการการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์แล้วก็การตัดสินใจเชิงดำเนินงาน มันก็คล้ายกับประเภทของแผนนะครับ ถ้าเรากำหนดประเภทของแผนแผนมันมีอยู่สองสองแบบก็คือแผนกลยุทธ์กับแผนดำเนินงาน ก็คือเป็น strategic plan กับ operational plan strategic plan ก็คือเป็นการวางแผนในระยะยาวนะครับสามปีห้าปีสิบปีเป็นต้นในขณะ operation plan ก็คือแผนระยะสั้นนะครับแผนรายสัปดาห์แผนรายวัน แผนรายเดือนแผนรายปีอย่างเงี้ยในรายปีก็ยังจัดเป็น operation ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแผน operation นะครับมันก็คือแผนที่ย่อยออกมาจากแผนกลยุทธ์อีกทีหนึ่งนะครับแผนกลยุทธ์เป็นแผนหลักนะครับแล้วก็แผน operation เป็นแผนรอง ที่ในหนังสือครับมันมีการการการพูดถึงโดยแบ่งตามเลเวลของ ของกลยุทธ์ ถ้าเราแบ่งเลเวลของกลยุทธ์นะครับกลยุทธ์จะมีเป็นแบบกลยุทธ์ในระดับ องค์กร corporate business และก็ functional นะครับฉะนั้นแผนในการดำเนินงานหรือรูปแบบการตัดสินใจนะครับมันก็ควรจะมีเอาไว้สำหรับแผนกลยุทธ์แต่ละแบบด้วยนะครับแผนที่เป็นการตัดสินใจในระดับ corporate นะครับขององค์กรเลยว่าองค์กรจะเลือกใช้การเป็น ผู้นำด้านการเปลี่ยนแปลงหรือจะเป็นผู้นำด้านต้นทุนอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะต้องมีการกำหนดมาว่าเมื่อจะต้องตัดสินใจตรงนี้ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในการตัดสินใจซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัว corporate plan หรือ corporate strategy เนี่ยมันจะเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่แล้วถ้าเกิดเป็น business strategy เนี่ยก็คือกลยุทธ์ระดับระดับธุรกิจนะฮะหรือกลยุทธ์การแข่งขันเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง มีคนอธิบายผิดนิดนึงขออภัย ไอ้ corporate strategy อะครับมันจะต้องเป็น growth เป็น stability เป็น retention นะครับว่าเราว่าเราจะเลือกใช้กลยุทธ์แบบไหนจะเน้นการเจริญเติบโตเน้นการคงที่หรือเน้นการถดถอยอันนี้เป็นแบบ corporate แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ business ก็คือมาเลือกว่าจะเป็นผู้นำด้านการแตกต่างผู้นำด้านต้นทุนนะครับหรือจะเป็นเน้นเรื่องของ focus strategy เป็นต้น ส่วน functional อะครับมันก็คือเป็นกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องในระดับหน้าที่มันก็คือตัว operational discussion หรือ operational decision ตัวนี้เองนะครับผม สุดท้ายก็คือเป็นการตัดสินใจแบบ แบบบนลงล่างนะครับแบบบนลงล่างก็จะคล้ายๆเป็นการตัดสินใจที่เราได้มอบหมายลงไปเลยจากตัวผู้บริหารลงไปถึงยังพนักงานในระดับล่างนะครับผม ถัดมาเป็นกระบวนการตัดสินใจนะครับหากเราพูดถึงกระบวนการตัดสินใจอ่ะในหนังสือมันจะพูดไว้ทั้งหมดหกกระบวนการ นะครับอยู่ทั้งหมดกระบวนการ นะฮะถ้าเราไปดูข้อมูลอื่นๆเนี่ยบางบางนักวิชาการหลายๆท่านนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับบางท่านก็บอกว่ามีห้ากระบวนการบางท่านก็บอกว่ามีเจ็ดกระบวนการนะครับแต่โดย concept มันก็จะคล้ายๆกันครับก็คือ หนึ่งเราจะต้องเริ่มจากการที่เราจะต้องมาค้นหาทางเลือกค้นหาปัญหาก่อน นะครับมามารู้จักปัญหามาวิเคราะห์ปัญหามาทำความเข้าใจก่อนปัญหาก่อนว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเวลาที่มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ ทำไมถึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้เช่นเรามีสิบปัญหาเนี่ยเราแก้ไขปัญหาพร้อมกันไม่ได้นะครับเพราะเรามีข้อจำกัดเรื่องทรัพยากร นะครับทั้งเงินทั้งคนนะครับทั้งทั้งวัตถุดิบหรือเครื่องมือที่จะนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาฉะนั้น เราจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรอยู่บ้าง และปัญหาไหนเนี่ยมันจะส่งผลกระทบรุนแรงกับองค์กรก่อนนะครับ แล้วก็ควรจะต้องมีการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาที่จะต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนหรือเปล่าหรือไม่ด่วนนะครับ อันที่สองเราก็เริ่มมาประเมินทางเลือกมามามา generate มาสร้างทางเลือกออกมานะครับ ว่ามันมีทางเลือกในการแก้ไขปัญหานั้นๆน่ะทางเลือกไหนบ้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรามามากำหนดเรื่องของทางเลือกแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มที่จะทำการตัดสินใจนะครับ ว่าเราจะเลือกทางไหนโดยพิจารณาจากผลลัพธ์นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรา ตัดสินใจได้แล้ว เราก็ดำเนินการปฏิบัติ action ลงไป แล้วก็ประเมินผลของการตัดสินใจดูด้วย คือ feedback กลับมาว่าสรุปปัญหาตรงนี้ครับ จากทางเลือกที่เราเลือกตัดสินใจลงไป มันมันแก้ไขปัญหาได้ไหม ผลลัพธ์เป็นไปตามที่เราคาดไว้หรือเปล่านะครับ เช่นเราบอกว่า เราบอกว่าปัญหาในองค์กรในโรงงานผลิตนะครับ เราพบว่าเราเจอปัญหาว่าปริมาณของเสียเพิ่มจำนวนขึ้น นี่คือปัญหาหลักของเรานะครับ ปริมาณของเสียเพิ่มจำนวนขึ้น เราก็ต้องไปดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ มีปัญหามันก็ไปเก็บข้อมูลของปัญหามา รู้แล้วแหละว่าปัญหาคือปริมาณของเสียมันเกิดขึ้น ซึ่งเราอาจจะใช้ก้างปลาใช้อะไรก็ได้ครับ ในการวิเคราะห์ย้อนกลับไปถึงเหตุของมันว่าปัญหามันมาจากอะไรนะครับ เกิดจากคนไหม เกิดจากเครื่องจักรไหม เกิดจากวัตถุดิบหรือเปล่า เสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาทางเลือก เราก็ต้องมาดูอีกว่าเอ๊ะปัญหานั้นมันเกิดจากคนไหม ถ้าเกิดจากคนจะใช้วิธีการแก้ไขยังไง จะฝึกอบรมเพิ่มหรือเปล่านะครับ หรือเราจะใช้วิธีการเลิกจ้างคนที่ที่ไม่ได้ไม่ productive หรือไม่มี competency นะครับ หรือไม่มี potential เลิกจ้างคนเหล่านั้นลงไปไหม หรือจะมีการตัดลดเงินเดือนนะครับ เพื่อจูงใจให้เขาตั้งใจทำงานเพิ่มขึ้นครับ หรือมันเกิดจากเครื่องจักร เราก็ต้องกลับมาดูว่าเครื่องจักรมันเกิดจากเพราะอะไร เป็นเครื่องจักรเก่าหรือเปล่า หรือเป็นเครื่องจักรที่เข้ามาใหม่นี่แหละ แต่พอลงไปในไลน์ผลิตแล้วมันพบว่าทำให้การผลิตมันติดขัด ทำให้การผลิตมันล่าช้า ทำให้ตัวแบบหรือว่าตัวสินค้าสำเร็จรูปมันเสียหาย หรือมันมีตำหนิเกิดขึ้น เราก็ต้องไปดู หรือมันเกิดจากตัววัตถุดิบเอง เราต้องกลับมาทบทวนว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกทางเลือกครับยกตัวอย่างเช่นนะเราบอกว่ามันเกิดจากคนนะครับ เราบอกว่ามันเกิดจากคนเมื่อเราจะแก้ไขปัญหาปริมาณของเสียที่มีสาเหตุมาจากคน แล้วก็ต้องมาดูต่ออีกว่าเมื่อมันเกิดจากคนแล้วเนี่ยเราจะแก้ด้วยวิธีไหนบ้าง เช่นฝึกอบรม ย้ายงานเอาคนใหม่มาทำนะครับ หรือว่าใช้วิธีการ outsource เราก็มาวิเคราะห์ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเลือกแต่ละแบบแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์ยังไง นะครับ เช่นเราบอกว่าฝึกอบรมเพิ่มขึ้น ก็คืออาจจะใช้ต้นทุนต่ำกว่า ใช้ระยะเวลาน้อยกว่านะครับ แล้วก็คนเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรดีอยู่แล้ว ฉะนั้นประโยชน์ผลลัพธ์ก็อาจจะดีไปแบบหนึ่ง ถ้า outsource คนที่มีประสบการณ์มาเลยมาทำงานนะครับ มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูง แต่ก็อาจจะได้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ได้งานที่มีคุณภาพ เราก็ต้องมาดูทางเลือกมันมีทางเลือกอะไรบ้าง แล้วเราก็มาประเมินผลลัพธ์ดูนะครับ แล้วก็ตัดสินใจนะครับ แล้วก็นำนำไปใช้ดูซิว่าถ้าเราแนวทางที่เราเลือกแล้วพอไปใช้แล้วมัน work หรือไม่ work ครับ ถ้าไม่ work ก็มา feedback กลับมามาแก้ไขปัญหานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันในหนังสือนะครับ ในหนังสือครับเขาบอกว่าหนึ่งกับสองเขารวมไว้ด้วยกันนะครับ ก็คือมีเรื่องของการจำแนกเรื่องของสิ่งที่เราจะตัดสินใจ หรือคือจำแนกปัญหาและเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยครับก็เอาไว้ในข้อเดียวกันเลยนะครับ เราต้องรู้จักปัญหา รู้จักข้อมูลกำหนดลำดับปัญหา วิเคราะห์ปัญหาได้ว่าอะไรมันสำคัญกับกัน แล้วก็มากำหนดทางเลือกครับ แล้วก็ที่มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาก็คือมีเรื่องของการประเมินทางเลือก โดยการถ่วงน้ำหนักมาดูครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องพิจารณาร่วมกับเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ แล้วก็พอเราเอาทางเลือกมามาพิจารณาร่วมกับความน่าจะเป็น มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา แล้วเราจะเลือกได้ว่าเราจะเลือกทางเลือกไหน เสร็จแล้วเราก็ไปปฏิบัตินะครับ ไป take action แล้วก็เราก็มารีวิวดูว่าผลที่เรานำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาในทางเลือกนั้นเนี่ยมัน work ไหม แล้วเราก็ feedback กลับมานะครับ แล้วเราก็ feedback กลับมานะครับผมในหนังสือจะมีหกขั้นตอน ฉะนั้นจะอธิบายมันมีห้าจะอธิบายมันมีหกจะอธิบายมันมีเจ็ดไม่ผิดนะครับ แต่โดยหลักๆ concept มันเป็นตามนี้นะครับ มันเป็นตามนี้นะครับ ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสไลด์สุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ก็คือเป็นการพูดถึงเรื่องปัจจัยของอ่าที่มันมีผลต่อการตัดสินใจนะครับ มันจะมีอยู่หลาย ๆ อย่าง เช่น หนึ่งก็คือตัวลักษณะของผู้นำยกตัวอย่างเช่นง่าย ๆ นะ ผู้นำเพศชายกับเพศหญิงนะเพศหญิงก็จะมีความละเอียดรอบคอบ ฉะนั้นการตัดสินใจของเขาเนี่ยจะตัดสินใจค่อนข้างช้าอยู่บนข้อมูล ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยครับมันมีความกล้าได้กล้าเสีย มีความกล้าเสี่ยงนะครับ ผู้ชายจะไม่หยุมหยิม ฉะนั้นการตัดสินใจของผู้ชายจะค่อนข้างตัดสินใจรวดเร็วฟันธงนะครับ หรือแม้แต่ลักษณะของคนบุคคลนะครับ แต่ละบุคคลนะครับ การตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะครับ มันมันก็อาจจะไม่ได้บอกบอกได้ว่าผู้ชายเป็นแบบนั้นทุกคนกล้าตัดสินใจทุกคน หรือผู้หญิงตัดสินใจช้าทุกคน แต่แต่ส่วนใหญ่มีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ต้องไปดูต่อว่าลักษณะในการตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะครับ หรือ attitude ของแต่ละบุคคลเป็นแบบไหน ผู้หญิงบางคนกล้าได้กล้าเสียก็มีกล้าได้กล้าเสี่ยงก็มีทั้งการตัดสินใจเขาก็จะเร็วนะครับ ผู้ชายบางคนนะครับไม่กล้าตัดสินใจนะครับ ไม่มี skill ความเป็นผู้นำนะครับ skill ความเป็นผู้นำนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นต้องเป็นผู้นำนะครับ แต่เราอาจจะเป็นคนคนหนึ่งก็ได้เป็นพนักงานธรรมดาก็ได้ skill ของผู้นำ skill หนึ่งก็คือกล้าตัดสินใจนั่นเองครับฉะนั้นบางคนเนี่ยกล้าตัดสินใจก็จะตัดสินใจเร็ว บางคนไม่กล้าตัดสินใจ ก็อาจจะต้องขอการปรึกษาเก็บข้อมูลใช้เวลานาน การหยั่งรู้ในการตัดสินใจก็คือเป็นประสบการณ์นะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราจะตัดสินใจเนี่ยอย่าลืมว่าเราจะต้องรับผิดชอบต่อผลของการตัดสินใจ ทีนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าการตัดสินใจมันตัดสินใจไปแล้วผิดพลาดมันมันเกิดขึ้นได้ แต่มันควรจะเกิดผลกระทบหรือเกิดเอฟเฟกต์กับองค์กรให้ได้น้อยที่สุดนะครับ เสร็จแล้วไอ้ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นน่ะไม่ใช่มันไม่มีข้อดีนะ มันมีข้อดีครับ มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นภูมิต้านทานหรือเหมือนเป็นวัคซีนนะครับ ในการที่จะทำให้ตัวพนักตัวคนนั้นๆนะครับ มีประสบการณ์ในการที่จะหยั่งรู้การตัดสินใจ เช่นบางครั้งเขาอาจจะมองข้ามเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูล บางครั้งเขาอาจจะมองข้ามเรื่องของ การได้ตัวเลขของความน่าจะเป็นที่มันไม่ถูกต้องที่มันคลาดเคลื่อนที่มันผิดพลาดเนี่ยมาประกอบการตัดสินใจ มันจึงทำให้การตัดสินใจคลาดเคลื่อนได้นะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ มันก็ช่วยทำให้ ถ้าคนที่พยายามกระตุ้นให้ตัวเองตั้งคำถามมีความคิดสร้างสรรค์นะคนพวกนี้ครับเขาสามารถที่จะเมื่อเกิดปัญหาแล้วนะมันจะมีทางเลือกออกมาให้ได้ได้หลายๆทางเลือก การมีทางเลือกหลายๆทางเลือกเนี่ยมันไม่ใช่ทำให้การทำงานมันเพิ่มขึ้นนะครับ หรือทำให้ภาระงานของคนมันเพิ่มขึ้นแต่มันช่วยให้การตัดสินใจ ได้ได้ผลของการตัดสินใจที่ดีกับองค์กรฉะนั้นการที่เราจะคิด หรือสร้างทางเลือกขึ้นมาให้ได้มากๆครับทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์ก็มีส่วนสำคัญนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องข้อขัดข้องหรือข้อจำกัดในองค์กรนะครับเช่นเวลาเช่นทรัพยากรที่อันนี้ครูว่าไปแล้วหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือเป็นลักษณะบุคคลเหมือนกันเรื่องของทัศนคติเรื่องของความลำเอียงบางที การตัดสินใจบางครั้งเนี่ยตัดสินใจโดย เอ่อเช่นเราตัดสินใจรับสมัครพนักงานสักคนหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าพอดีเป็นลูกเพื่อนอย่างเงี้ยหรือเป็นน้องชายของเพื่อนเนี่ย แล้วเราก็รับเขาอย่างเงี้ยครับก็เป็นการตัดสินใจที่มีอคติมี bias มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรือหลายๆเรื่องที่เราเคยเห็นในระบบราชการเช่นการประมูลสร้างถนนสร้าง ซ่อมแซมท่อประปาเอาไฟฟ้าลงหรืออะไรก็ตามเรื่องพวกนี้ครับมันมีการตัดสินใจบนผลประโยชน์เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่า หลักสำคัญหรือแก่นสำคัญของการตัดสินใจอะครับก็คือจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้าเป็นการตัดสินใจของประเทศก็มองผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักไม่ใช่มองผลประโยชน์ของของตัวเองหรือตัดสินใจขององค์กรก็ไม่ได้มองที่ตัวผู้บริหารจะได้ประโยชน์จากโครงการนั้นๆแต่มองจากที่พนักงานทุกคนจะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ